เห็นปะมีอันนั้นอีหลีฟังทันบ่
อืม
741
มีอยู่
741ก็มี จักหางสามหาง
จับ เอาจับเอาแต่ตัวประเด็นสำคัญนี่ล่ะ เดี๋ยวถ้าฟังจากปูเอาบาดนี้
เลขสองตัวมันเป็นน้อยเป็นลาวเด้อ
สองตัวเป็นน้อยเป็นเล่าแล้วไทยเป็นตัวใด
ฟังจากปูน้ำกันนะครับปูจะสรุปให้นะครับ
ฮะ
ที่ได้ยินฟัง แล้วได้ที่เขียนให้ ใช่ไหม ผมสั่งกันรีฟังไหม แต่เขาได้ยิน
ชอบซื้อเลขกระโถนที่เที่ยวมาก็บ่มี
ขอบซื้อเลข
ชอบยากจะน้ำเด็ก กระโถนเที่ยวมาก็เที่ยวใส่
มาม่า
มามา
มาม่าเอา
โอ้ได้ตัวใดครับผม
พวกนี้บ่มีหยังถามหาตายแต่เลขพวกนี้
อยู่ในหันก็ได้
YouTube ก็ได้
เอามาแต่เลขบ่ปู่
มาเด้อแม่ตะเคียนทองเอ้ยปูนาคย่านาคก็เด้ออันนี้สีอีสาน ผู้ใดบอกเลขบอกหวยบ่ง่วมกันอยู่พี่เด้อผู้ยันใช่เป็นผู้ปากผู้เบา ม่วนเด้อปู่เอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ดวงศีลดวงธรรม มาตัวทุกนี่ซอยกันมันจังสิเมื่อไว้
บ่ได้บ่เมื่อแล้วมื้อนี้
ทางเป็นโศกแต่แท้ระบาดนี่มึงเนี่ยพุ่น
ทางเป็นโศกเลยบ่ปู่แสดงว่าปู่มั่นใจเด้นี่พี่น้อง คันว่าทางเป็นโศกนี่แล้วมั่นใจแท้ๆล่ะ
อยู่ผู้เดียวกินตำบักหุ่งบาดนี่กูจะได้กินก้อยงัวก็ย้อนหมูมายามนี่ละ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นบ่
เอาเตรียมอันสมุดปากกาแล้วดิปู่
เสียไปหยัง
ฮะ
เสียไปหยัง
เตรียมจะเขียน เอาตัวดีๆเด็ดๆนี่เนาะ จ้า
ไม่ยัง
เราย่านฮ้อนเราเลยไปเปิด
ถอยถอยถอยไปย่างเบิ้ลเฮ้ย เฮ้ยถอยถอยถอย
น้องสาวปู่บ่ปู่
มันมาอย่างเสียมันเหมือนหมูจ่องมา
เราเรียนลงมาเราเห็นแล้วว่าโอ้ยบัดดี พอดีล่ะ เราอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิได้คลิปแล้วอีก
ไม่ยัง กำลังติดตัวเขาใจเย็น
เท่าซอยกันเท่าน้ำกันพี่น้องแล้วกำลังติดตัวตัวใดล่ะปู่เด้อนี่
เล่าเรื่องปูเล่าเรื่องปูหัวทั้งผีก็ได้
เอาฟ้าวเอาไทยก่อนเล่าแต่เอาที่หลังเอาไทยก่อน
มาเบิ่งตะข่อยเพิ่นเบิ่งเขาเจ้ามาหลายมันคน ข้างหน้าทุกคนได้จำหน้าไว้แล้วจำเห็นอยู่ใส่ซุ่มนี่แต่ตัวเหล็กกูว่าซั่นเด้อ บ่เกี่ยวกับปูหนูแล้วจะบอกให้
ลี่ข่อยลี่กันซั่น
อยู่ไสแน่นี่ พากันอยู่ไสแน่นี่มาจากไสแน่นี่ซื้อซ่องอีหยังแน่
เจ๊ตู่ พารวยอานนท์ลูกอีสาน
อืม บ่
แม่น้อยขุน
เฮฮาพารวยเฮฮาพารวย
หืม เทละคนเทละคน
เฮฮาพารวย
อืม
รัตมณีชาแนล
อืม
แม่น้อยขุนอุดม
อืม
จำปาดินที่มันกูล
อืม ผู้ใดกินนี่แล้วก็หมู่
เคตู
โอ้
ตัวตึง
ตัวตึง
อืม อืม
ก็จนได้พาหมู่มาหาปู่นี่ล่ะ
ใครอยู่หูเจ้าของอยู่ อย่างบ่หูเจ้าของบ่ฮ่าฮ่าฮ่า
อิ๊ว
FC หลายหรอบ่ FC ผู้ใดแน่นี่ สวัสดีสุผู้ทุกคน FC สุซ่องเด้อ มื้อนี้เจ้าของซ่องเพิ่นมาหาปู่ ปู่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ละบ่มีหม่องสิอยู่ดอกบ่มีแนวสิกินมีแต่เนี่ยงัวเนี่ยหมู กินดิบกินได้ก็กินบ่ได้กินได้แต่จำจุของลำลำ <coughs> บาทก็บ่ได้บินเฮาบ่แม่นพระ บางสิ่งบางอย่าง จากปี63มาจนถึงปี68บางคนก็หัวก็กลับมาใหม่ พอเบิ่งทีวีเบิ่ง YouTube ฟังคำบอกคำจาปู่เดือนชัยบ่เข้าใจคิดว่าปู่เดือนชัยเป็นบ้า เฮ็ดไปตัวถีบตัวแดน ข่อยเลี้ยนอ้อ ถ้ำของข่อยที่มีสูแนว อ้อร้องอ้อล่ำอ้อเทศอ้อเสียกอ้อบรรยาย ที่แสดงออกไปที่ว่าไปหันขันว่าเดากับแมนข่อยบ่แม่นหมอดู ข่อยเดาอย่างเดียวก็พอได้ปนอยู่เด้อเดางวดใดก็ได้ <coughs> นะ <coughs> ผู้บ่เรียนบ่ฮู้จักดอกธรรมอันนี้เพิ่นว่าธรรมบรรลุบันดาลบ่มีหนังสือ มันเป็นจิตของเราใจของเรา หาลางคนไปเรียนครูบาอาจารย์บ่พอใจครูบาอาจารย์ก็เครียดหน้างอคืออีตู่จังซี่ล่ะ <coughs> ว่าแต่เพิ่นให้เพิ่นด่าเพิ่นสิออกมาหมด หาลางเที่ยเฮาเป็นทุกข์เขามาหาเพิ่นมันก็สิสวดไปบัดเว้าหยาบๆอีอันนั้นอีอันนี้จังซั่นจังซี่ก็แทกแดกดันออกคือให้คือด่าผู้มาฟังก็หาเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าโทษทีตัวแดนว่าเพิ่นเป็นบ้าผลสุดท้ายผู้ว่าแล้วเป็นบ้าผู้ปัวบ้าเอาเงินคนได้คู่มื้อนั่งก็ได้กินบ่เก็บบ่ไข้บ่ป่วยทำดอกแฮงอ้วนตู้อ้วนตุ้ยแต่ได้กี้โอ้ยมีแต่คนหักคนแพงแลนน้ำก้นซื้อเนี่ยมาโลนึงก็บ่พอกิน ค่าแขวหมด ปัจจุบันเขาสร้างกูมัดเขาหนีหมดตัวบ้าน เดี๋ยวกูผู้เดียวซื้อมาโลนึงกูกิน3คาบบ่ทันหมด เฮ้ยจะเป็นสบายครับมันคือบ่สร้างกูแต่โดนๆสิเนาะกูว่า มันเป็นจังซั่น อรหันต์พุทโธธัมโมสังโฆปะกระมาไตใหม่ๆเอ้ยพอกันใหม่ๆทุกผู้ทุกคนเด้อ FC ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นครูบาอาจารย์ทุกช่องก็ดีปกรมาตองเจ้าของช่องก็ดี FC ของท่านทั้งหลายนี่ละมนุษย์สานั่งมนุษย์โลกพ่อสอหาโลกาสิไหววันน้ำสิท่วมฟ้าปลาสิกินดาวผู้ยิ่งสิหาผัวเจ้าหัวสิหาเงินบักเสี่ยงเมียงสิแพ้บักหอย บักเสี่ยงเมียงมันปัญญาดีได้เห็นบ่พระปะเรียนเก่าปะเรียนแปดปะเรียนเก่าเพิ่นก็ได้สึกเพราะว่าเพิ่นมีปัญญาหลายปัญญาหลายมันก็เลยแพ้บักหอยเฮาเกิดมาแต่ไสเฮาเกิดมาจากหอยเนาะคันบอกคำหนึ่งมันบอกว่าได้เฮาก็ว่าบักหอยเฮาเกิดมาจากหอยจากหำนั่นละ <coughs> ของพ่อของแม่เฮากับพ่อแม่เฮาบ่เฮ็ดหยังกันเฮาก็บ่ได้เกิดมาหาลางคนกูบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดมึงคือมาเกิดมึงบอกยากปากเปียกด่าฮอดลูกฮอดเต้านี่ละศีลธรรมพระพุทธเจ้าบ่เคยเสื่อมไปไส20,000ปากรมาตัน อรมาตาสุปตูตั้งแต่หูในตำราปกรมาตัน 2,000 กว่าปีผ่านมาปกรมาตาสุมาตรวจกวนบักกะเตนผู้เดียนใช่ก็ได้บวชหลายครั้งหลายข้าวบางกระจายบวชครั้งใดก็ไปบอกตะเลคน ว่าเรามาแต่ถือแน่บ่ถือแน่แก่ว่าถือย่ามเด็กถือสูบยาซ่องย่ามเด็กบ่ถือก็สูบยาพันปันกรมาตองปลากระป๋องก็พอได้เล็บโกมาเต็มเรียมสมบาลามาตูดกูดมกะลามาตาวบักนาวก็บ่มีแต่หาบักกูดน้ำไทยบานไปบิณฑบาตพอได้ใส่ก้อยงัว อรมาตาสุปตังกังมันกะลามาเตกะเลขถือปื้ยคนหลังเขาไหลห้อมปมกระเตียนปูเรียนใช่จะรักเสียเมื่อได้เลขบ่ถือเกิดมันกระตันซ้ำกันนั่นล่ะคุณหมอเอ้ยอารามาต่อหมออยู่โรงพยาบาลก็คือกันอารามาตันหมออยู่น้ำหมู่บ้านก็คือกันยามเขาเก็บเขาไข่เขาคืนหอดคุณหมอคุณหมอกัน ทำไงอันนี้มันเจ็บมันปวดจะได้เกินเหมือนยามที่ตายไปหาคุณหมอเว้าม่วนว่าตั้งไห้ใส่เพิ่นเพิ่นปัวเศร้าแล้วเห็นหมอว่ามันเห็นหมาปกรามาไตไข่ตัวเมื่อกี้มันจะใส่สากเอาอารามาเต่าสุปโตมพระก็คือกันโยมก็คือกันปกรามาตันตุนมันเต่าสินตั้งพระพุทธเจ้าศีลห้าศีลแปดศีล10 127พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ปกรมาตนเฮากับคนท่านกับคนอารามาเต่าเบิ่งข่าวบอคู่มือคู่เว้นเกณฑ์เบงกระมาเต่ามาปงเขาเสาออกดอกทางสามสันสี่บอนบวเที่ยวผู้ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินบักเสี่ยงเมียงแพ้บักหอยผู้มีปัญญาปกรมาติ่งแพ้ไม่ยิ่งคือเก่าอารามาเต่าเป็นอย่างคือแพ้แม่ยิ่งก็อารามาเติดเพราะมันเกิดมาจากแม่ยิ่งอารามาตันพระอรหันต์อยู่ใสหมู่เจ้าเคยเห็นบอยูทูบเจ้าไปทายหลายหม่องอารามาตันพระอรหันต์ก็อยู่เฮียนน้ำหมู่เจ้านั่นล่ะพ่อกับแม่เจ้านั่นล่ะหันหน้าหันหลังกินบ่ได้แม่กับป้อนนอนบ่ได้แม่กับกอมออมมกระมาตองพี่ก็น้องให้ปองดองสามัคคีพ่อแม่บ่อยู่อย่าขาอย่าตีกันเพิ่นปันหน้าปันให้แล้วก็อย่าอยากได้อีกอารามาตัวอย่าพาผัวโลภผัวหลงอย่าพาลูกโลภลูกหลงกงมกระตองอย่าพาพี่น้องโลภหลงกงมกระมาเตียนเลี้ยนศีลในได้ศีลเลี้ยนธรรมไม่ได้ทำการไปการมาอารามาไต่ทายทับมองหันมองนีก็ให้มีศีลมีธรรมไปน้ำสอนต่อของน้ำสอนผู้อื่นไปพร้อมอรมาตอมบ่แม่นสิไปมาเตะที่เอาตะเลกฝากให้เพิ่นอรมาเตือนจุนมันก็ตามอยากให้คนติดตามก็ต้องติดตามผู้อื่นนำอรหังมากรรมสมกรสอนบอนก่อนสุนมาตนทุกคนมากะมาใส่กรรมเมื่อเจ้ามาเจ้าอะไรมาด้วยเจ้าผู้เรียนชัยข่อยบ่ได้เอาหยังมามาตลางสังขารปานกะละมาแต่ข่อยก็ห้องให้กับกำแม่กำแม่จนฮอดปัจจุบันนี้ละอรหันต์พุทโธธัมโมสังโฆพ่อแม่เลี้ยงหวังเพิงกินแห้งลูกหลานเอ้ยครูบาอาจารย์บอกสอนเพิ่นกับหวังเพิงเฮานั่นละปะกะละมาตาศาสตร์มันกตินเฮามีอยู่มีกินอยู่ปะกะละมาตาเอาตาดูหูฟังปะกะละมาเต็งอย่าไปมองแต่เป็นเศรษฐี เห็นมันมีอยากมีน้ำเป็นหลายมันเป็นตุกปุกมากระไตใส่แม่กระตนส่วนมันไตมากติบีโซมาติงกินเท่าที่มีดีกว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่อนนะพระเจ้าขาอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนสุนีมักเลกมักหวยกว่ากะละมาเต่ากูกะทิเดาไปตัวจีบกูปีบีบักกะละมาไตขอบใจขอบคุณเอฟซีทุกช่องกองบังกะละมาเติงที่เขามาเบิ่งปูเรียนใช่ปะกะละมาไตผู้ใดให้กูมึงตายหุ่นเมื่อละว่าตายสุมาแตกขี้แตกขี้แตกแกนมันกะตีว่าได้ผัวผัวกะตีเงินกับบ่สมกงมันกะเตียได้เมียเมียกะตีผัวเงินกับบ่ให้ผู้กะไรวัตถุได้ลูกก็เว้ายากกับละมาตากเว้ายากกับผู้เรียนใช่อรมาใจสุมาละมาตูไปด้วยสาธุนั่นมันถือเลขถูกหวยรวยเงินเปิ้นกะละมาตีให้หมดนี่มีสินกินมันก็ต่อหนี้ธกสหนี้ธนาคารนี่กู้มาเมื่อวานนี่เอีย1 2,000ปรมาตันสุมาไตมันกลับไปหนีมันได้เสียหนีเด้อ สาธุปะกะละมาตนสนมนต์กะซ้ำปะกะละมาเต่าสุปโตคันเว้าดูดูเว้าไว้ไว้เขาก็ว่ากูสูบมาอีกซะเนาะปะกะละมาเต่าว่ากูเมาเหล้าเว้าอีกซะเนาะปะกะละมาต่อโซบะตินกูบ่ได้กินเด้อกูเศร้าเบิดแล้วปะกะละมาแตวเจ้าแม่กะโตนะมอ กะละมาแตวเว้าไว้แบบนี้นี่กุ้มยำหมากเว้ากะละมาเต่าปากแดงกึ่งกึ่งกึ่งมันก็เรื่องมึงกึ่งมึงกะละมาตอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0รางวัลที่1งวดประจำมือแรงปะละมาไปแตงสมาต่อยหน่อยเราไทยปะกะละมาไต่สู้ปะละมาตกที่พกทุกละมาตาตุลากะละมาเตกเลขสิออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อยู่นี่ละสูไปหาซื้อเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ไปซื้อเอาเด้ออยู่ในหันละมันบ่เกิน10โตนี่ดอกออกมากระตอนถอนมอนก่อนทุนมากระแตงแบงกะละมาต่อย5น้อย15 16กกมากระแตงแบงกะละมาตกกกมากระตังทุ่มเครื่อง ก็มากระเลงเบิ่งเกิงเบิ่งส้มบโกละโมหตะมะกะละมาตาสุปะกะละมาเต่าละมากะเต่าเลขเล่าปะกะละมาเต่าสุปะกะละมาเตียดเตียดเบียดส้นมงคลละมาตาสุปะเตียด กาลมาเตียดเบียดส้นมกะละมาตาสุปะละมาตก4 7 6กรมาตก6กับเก้าตัวเดียวกันปันกะละมาตันเลขไทยปุกะละมาไตสุมาไตอำไว้ก่อนก่อนมกะละมาตังเอวังก็มีด้วยประการฉนีแลสาธุ
สาธุ
476 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
เลขไทย476เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ไทย
ไทย ไทย476กับ479ซุ่มอื่นเป็นลาวมื้อแลง ซุ่มเขียนก่อนเป็นลาวมื้อแลง
หาใจทั้งไหนผู้นี้บอกไว้แบบ
ทุ่มเคิงระหว่างสิ15กับ
น้อยบ่
อันที่เฮาฟังที่แรกนะตั้งแต่
471นะบ่ ฮะ
โอ้คุ้มอีหลีมาได้เทิงไทยเทิงลาวเทิงน้อยมื้อนี้
476 ตัวตรง
476
หอนยามนอนก็พากันนอนเด้อเย็บซี่เด้อเอฟซี่สู้ซ่องหอนยามนอนก็นอนจะไปฝัน ตัวเล็กก็บอกเหมือนทั้งน้อยทั้งลาวทั้งไทยเมียไม่หันบอกงวดนี้ก็ออกงวดหน้าบอกงวดหน้าออกงวดเฮือ
476
เด้อถ้าผู้ใดฮู้ว่ามันจะออกงวดนี้ก็ขายงวดขายเมียน เมียนมันหลดเด้อ แต่บ่มีหม่องอยู่พี่มันนอนปูเรียนใช่บ่โอ้ยนอนอยู่ผู้เดียวกว้างกันเนาะ สมควรแก่เวลา ปุคคลมัตตาสุปเต สัพเพสัตตา สรา โหนตุ อาเวรา สุขาชีวิโน ขอผองสัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตัง ปุญญัง พลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญบุญด้วยกายวาจาใจแล้วนี้เทอญ อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตรา อาจาริโยปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยะมะมัง สุริโย จันทิมาราชา คุณาวันตา นาราปิ จะ พมมาราจะ อินทา จะ สุโรกปารา จะ เทวตา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัจฉตา เวริกาปิ จะ สัพเพสัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกตานิ เม สุขัง จะ ตีวิตัง เดนตุ ขิปปัง ปะเปทโว มะตัง อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุเทเสนะ จะ ขิปปาหัง สุรเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเย ระนัง เย สันตาเน หีนาธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถา สาโส ภเว ภเว อุโช จิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหิ นามาลา ละภันตุ โน กาสังกะตุญจะ วิริเยตุ เม พุทธาธิปวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสธัมมานุภาเวนะ เตโสธัมมานุภาเวนะ เตโสสังฆานุภาเวนะ สัทธาเศรษฐี ภวันตุมา สัทธาโสตถี ภวันตุเต 764 765 คือเก่า เราไปกลับ นะโม
กดกล้องบ่ทันดิ
เอาอีก
เรายังบอกว่าอย่าเผลอ เรายังว่า 764 765
4 765
76 764
ตัวใดก่อน
เหลือ 765 บาดนี้
เหลือ 765 เท่านั้น
764 765
ไทย ไทย อันนี้ไทย
ยังปู่
แล้วปู่สิเขียนให้บ่
อันนี้
หมาก
คำหมาก
ให้ไผปู่
เอาให้เจ้าละเบล
ให้หนูบอก
ว้าว
ว่ามีแต่รู้ อย่าว่า 4765
จักเพิ่นเด้ให้ไผบ่เอา
เดปุ้น เดมือไปปุ้น แต่ว่าตาเดี๋ยวมาทาง
เอาตัวเลขมาให้ปู่แน่บาดนี้
ข้าเบิ่งตัวเลขอยู่
เอามาไว้จับปู่ให้จักบาท
เรียงกัน
โสกันได้ไปจังใด
เอาอันใด
เอาให้ปู่มากากบาท ถูกให้จักบาทกันนะปู่ ถูกเลยนะปู่เด้อ
เราเขียนให้นะ
ถูกเต็มๆ เลย โอ้ย เราอยากเขียนพอแห้งเลย
แม่น ปู่เขียนให้เลย
ลูกหลานข้าน้อยครับ
ปึกแม่ปู่บ่เข้าใจเลยที่ปู่เว้ามาปริศนาปึกแฮง
เนี่ย ซุ่มนี่สมว่าบ่ถืกเลขนำบ้านมันจะเขียน
เพิ่นบ่พากันเฮ็ดนา
โอ้
หาแต่ตาแต่เลขบ่ถืกจักเทื่อ
ผู้อื่นรวยเมิดพี่น้อง นี่เด้ นี่เขียนแล้วนี่
เบิ่งไทย ดูจ้า แม่นบ่เนี่ย
ตั้งเดี๋ยวข้อยก็สิไปฮู้ติ คันข้อยฮู้ข้อยสิซื้อเอาตัว
เราทำลง เราสวดทำ เราจำบ่ฮู้จักดอก มีแต่เฮาเท่านั้นที่สิ
ฟังเอาท่อนแล้วสั่นเนาะ
คันข้อยฮู้จักข้อยก็สิรวยเอาล่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้จักคือกัน
ปู่ยกให้พี่น้องทางหมู่เจ๊ตู่เบิ่งแหน่
ว่าเขาสิจับ หาว่าข้อยตั๋ว
ให้กล้องทั้งนี้เบิ่งเยอะเบิ่งก่อน
มึงเอาเอง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
จะว่าข่อยพางมง่ายว่าข่อยร่วมโลกบ่ได้บ่ได้
เอาปู่แล้วย่านน่ะ
พ่น
บ่ได้
พี่บุญธรรมอยู่ป้าย
ข่อยดังหน่อยเนี่ยกับใคร
บัดนี้ยังสิ
เจ้ามักตัวเล็กก็พากันซื้อเอารวดมันยากต้องข่อย
บัด บัดนี้ยังสิดังแห้งกว่าเก่า
47
อีพ่อนกับเป็นอีพ่อนกับอีว่าแม่กับลูกไปหม่องใดพระได้ซึกหม่องหัน